สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ เอสก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ รับชมเพื่อความลุ้นนะคะ ชมเพื่อความเชียร์นะคะ มาดูกันนะคะของวันที่สี่นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แนวทางเข้าหรือหลุดนะคะ ประกอบกับการตัดสินใจนะคะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะคะนอยเฉพาะกิจนะคะ ออก หนึ่งห้าห้า และ ศูนย์เจ็ด หนึ่งห้าห้า นะคะ มาเบิ้ล ตั้งแต่นอยเฉพาะกิจเลยนะคะ หนึ่งห้าห้า นี่เสียดายเนาะ แต้มเดียวนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แต้มเดียวก็จะได้ตรงๆเลยนะคะ เสียดายจัง อ่า ก็เข้า ห้าห้า นะคะ สองตัว ชุดในชุดกันกันเบิ้ลที่แอดชอบนะคะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด เราหลุดนะคะ เด่นห้าเรามา รูดเราเข้านะคะ น้อยพิเศษนะคะ ศูนย์เจ็ด อีกแล้ว ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด นะคะ ห้าเจ็ด เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ แอดมีแค่ ห้าสอง ห้าสี่ นะคะ ห้าสี่ ไปเข้านอย วี ไอ พี นะคะ ห้าเจ็ด เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะ ห้าเจ็ด เจ็ดห้า นะคะ นอยปกตินะคะ หกหก นะคะ อันนี้เลขหกนะคะ หกหก มาในชุดกันเบิ้ลของแอดด้วยนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้ชอบนะคะ หกหก นะคะ เต็มๆเลยนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เก้าสี่หนึ่ง นะคะ สี่หนึ่ง มาในชุดวินนะคะ ขาดเก้าตัวเดียวนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นแตกสามตัวอีกนะคะ อันนี้มาชุดวินนะคะ วี ไอ พี สี่ห้า นะคะ สี่ห้า มาในตัว เต็มๆเลยนะคะ ตัวกลับนะคะ แต่ว่าตัวเน้นให้นะคะ วี ไอ พี บน สี่แปดเก้า นะคะ แปดเก้า เราไม่มีนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ หกเราก็มานะคะ หนึ่งเราก็มานะคะ วิ่งรูดหกเราก็เข้านะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ อันนี้หกมาเนาะในตารางยกเว้นสองตัวเดียวนะคะ วันนี้ที่ไม่มานะคะ เสียดายวันนี้ยังคงไม่แตกสามตัวนะคะ เกือบแตกอยู่เนาะ เหลือแต้มเดียวนะคะ ก็จะได้นอยเฉพาะกิจนะคะ อันนี้เจ็ดหกหนึ่งนะคะ เจ็ดหกหนึ่ง เสียดายพี่น้อง เอฟ ซี จ๋า ไปลุ้นกันต่อนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนหยิบจับแนวทางไปก็ ขอให้พิจารณาดูให้ดีก่อนนะคะ มาดู เลขในตารางนะคะสอง เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์นะคะ จับวินนะคะ ในตารางนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มาดูตัวเจาะที่แอดจับมาตัวเด่นเจ็ด สี่ แปดนะคะวิ่งรูด เจ็ด สี่นะคะ เจ็ดศูนย์นะคะจะมาอีกไหมเจ็ดศูนย์ แต่ว่าเอสคิดได้แบบนี้นะคะก็เลยเอามาลงให้แบบนี้นะคะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ บางตัวในตารางไม่มีนะคะตัวที่แอดจับมาเนาะ พี่น้องก็ถ้าไม่ชอบตัวเด่นนะคะจับในตารางได้นะคะเจ็ดสี่เจ็ดเก้า สี่ศูนย์ อ่าสี่ห้านะคะตัวเดิมอีกนะคะสี่ห้า สี่แปดสี่เก้านะคะแอดคิดมาได้ตามสูตรก็ทำลงตามสูตรนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางจะมาแนวไหนเนาะ มาดูสามตัวนะคะเจ็ด สี่ แปดนะคะ สอง สี่ ห้า นะคะชุดกันนะคะวันนี้ วันนี้นะคะแอดให้กันไปที่แปดนะคะแปดพี่น้อง เอฟ ซี แปดนะคะสายวิ่งสายรูด แปดศูนย์นะคะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด นะคะไปกลับบนล่างนะคะสามตัวก็ตรงโต๊ดนะคะสามตัวยังไม่แตกนะคะ แต่ก็เคยแตกแล้วนะคะนานมาแล้วนะคะ ก็เข้ายากเหมือนกันนะคะสำหรับ สามตัว สองตัวยังไม่ค่อยจะเข้านะคะ แอดลองวางดูนะคะ ถ้าใครชอบก็หยิบจับไปได้นะคะไม่หวงนะคะ มาดูตัวเด่นตัวฟันนะคะเจ็ดสี่เจ็ดเก้านะคะ สี่ห้านะคะแอดชอบตัวเดิมสี่ห้าสี่แปดนะคะ ชุดกันแอดให้กันไปที่แปดนะคะ แอดชอบ แปดหนึ่งแปดเจ็ดนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ